ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ สามหกแปด เค ล่าสุดบริษัทไดนามิกมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เชิญสื่อมวลชนและร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ไปร่วมทำการเปิดตัวรถใหม่เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเปิดราคาแบบ shock price หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาปกติ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท โดยในช่วงแรกนี้จะมี voucher ให้ สี่พัน บาทครับ ซึ่งการเปิดตัว สามหกแปด เค ในครั้งนี้ ก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง มันมีจุดเด่นมากมายบนตัวรถกว่า สี่สิบ จุด ส่งผลให้ภายใน สาม ชั่วโมงแรก ยอดจองของ สามหกแปด เค ก็พุ่งทะลุเกินกว่า หนึ่งร้อย คัน ต้องมาติดตามกระแสข่าวเชิงลึกกันต่อไปครับว่า ยอดจับจองของ สามหกแปด เค ในช่วง หนึ่ง วันแรก หรือ สาม วันแรก จะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ของ Zontes กับการทำสถิติยอดจองที่สูงเกินกว่า หนึ่งพัน คัน และใครหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องของการส่งมอบรถไม่ต้องห่วงครับ Zontes ยืนยันว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ สอง มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สามหกแปด เค จำนวนหลายร้อยคัน จะถูกส่งไปยังร้านผู้จำหน่ายของ Zontes ทั่วประเทศ ซึ่งจะแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่การเปิดตัวรุ่น สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ ดี มาจนถึง สามหกแปด จี ที่ต้องมีการรอคิวในการส่งมอบ บางคนต้องรอนานถึง สาม เดือนก็มี หก เดือนก็มี แต่ว่าคราวนี้ครับ สามหกแปด เค พร้อมส่งมอบทั่วประเทศ ล็อตแรกมากกว่า หนึ่งพัน คัน ใครที่สนใจก็รีบไปจับจองกันได้เลยครับ สำหรับจุดเด่นของ สามหกแปด เค ที่มีมากมายถึง สี่สิบ จุด เริ่มจากรูปแบบดีไซน์ของตัวรถในแบบบิ๊กสกูตเตอร์ที่ให้ความหรูหรา สง่างาม มิติตัวรถขนาดใหญ่ จุดที่สองที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ การติดตั้งกล้องวิดีโอหน้าหลัง ให้ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ต่อด้วยไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์จำนวน หก ดวง ให้ความอลังการ และความส่องสว่างที่เหนือชั้น ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ที่ดีไซน์ได้อย่างสวยงามลงตัว จุดต่อมาก็คือ ชิลบังลมหน้าปรับด้วยไฟฟ้า สอง ระดับ เบาะนั่งโซฟาขนาดใหญ่ ให้ความนุ่มนวล กล่องเก็บของใต้เบาะนั่ง มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง และมีความจุที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง สอง ใบ ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ถังน้ำมันขนาดใหญ่ ความจุ สิบเจ็ด ลิตร เติมครั้งเดียววิ่งถึงเป้าหมาย จุดเด่นต่อมาก็คือเรื่องของเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที สีสันสวยงามขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว เชื่อมต่อกับมือถือด้วยบลูทูธ มี Zontes Smart Application ที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถ Mirror Screen Sharing หรือแชร์หน้าจอมือถือขึ้นไปยังที่หน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที ได้ สามารถดู Google Map ระบบนำทางด้วย จี พี เอส อย่างแม่นยำ จุดที่หลายคนชื่นชอบ ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานก็คือ ระบบตรวจสอบแรงดันลมยางอัตโนมัติ ผู้ขับขี่เพียงแค่กดปุ่มบนหน้าจอเรือนไมล์ก็สามารถดูแรงดันลมยางได้ทันที มีช่องชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ทั้ง Type A Type C จำนวน สาม ช่อง และเป็นการชาร์จแบบ Fast Charge กุญแจแบบ Smart Key เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ และยังมีการ์ดแฮนด์ติดมากับตัวรถ ขณะที่จุดขายสำคัญที่หลายคนให้ความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือ Upside Down ซึ่งจุดนี้ผู้บริหาร Zontes ในเมืองไทยได้ร้องขอไปยังประเทศจีน อยากได้ สามหกแปด เค สเปคพิเศษเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ บริษัทแม่ที่เมืองจีนจึงจัดเต็มมาให้ด้วย Upside Down ที่สามารถปรับ Rebound Damping และ Compression Damping ได้ ขณะที่โช้คอัพหลังคู่ coil spring ปรับสปริง preload ได้ ห้า ระดับ ดิสเบรกหน้าเป็นของโฮต้าฮวน Radial Mount สี่ ลูกสูบ มี เอ บี เอส หน้าหลัง สอง Channel และมี Traction Control ช่วยในการป้องกันล้อหลังลื่นไถล มี Parking Brake หรือเบรกมือใช้ในขณะจอดบนทางชัน ยางหน้าหลังเป็นของยี่ห้อ Continental ซึ่งให้ประสิทธิภาพในการใช้งานได้เป็นอย่างดี หัวใจสำคัญของ สามหกแปด เค ก็คือ เครื่องยนต์ครับ เป็นแบบสูบเดียว สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง สามร้อยหกสิบแปด ซีซี ให้อัตราส่วนกำลังอัดที่สูงถึง สิบเอ็ดจุดแปด ต่อ หนึ่ง มันให้พละกำลังสูงสุด สามสิบแปดจุดเจ็ด แรงม้าในหน่วย พี เอส ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที เสื้อสูบทำจากอลูมิเนียมบริสุทธิ์ ลูกสูบทำจากอลูมิเนียม forged อัดขึ้นรูป ขณะที่หัวฉีดเป็นของ Bosch มี สอง โหมดขับขี่ครับ ก็คือโหมด Eco และโหมด Sport สามหกแปด เค คือ Big Scooter รุ่นที่ สี่ ของ Zontes ที่มีจุดเด่นมากมายบนตัวรถกว่า สี่สิบ จุด ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ต้องบอกเลยครับว่าจุดขายของมันนั้นมีมากมายเหลือเกิน อะไรที่ทุกคนชื่นชอบ Zontes จัดเต็มมาให้ในคราวนี้ บวกกับราคาค่าตัวที่ใครๆก็จับต้องได้ มาดูกันครับว่ายอดจับจองของ สามหกแปด เค จะพุ่งทะลุขึ้นไปเกินกว่า หนึ่งพัน คันหรือไม่ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ